พาผู้ชาย มาเก็บฟางกันค่ะ เราจะเพาะเห็ดกันนะคะ เอาไปเลยลูกไป ตัวอีป้อไปปะ นู้นนู้นนู้น อีพ่อมาเก็บฟางค่ะ <laughs> มาเร็ว ว้าย ไปไหน มานี่ เดี๋ยวตกคันนา เร็ว มานี่ นู้น ไป มา นู้นน่ะ อีป้ออยู่ปุ้นน่ะ นู้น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 ไปเร็ว เออ มานี่มา เดินดีๆ อุ้ย เฮ้ย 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 <laughs> นายแบบของเราเดินบนแคทวอล์กดีๆนะลูก มาเร็ว ผู้ชายตื่นเต้นมากค่ะ ผู้ชายมาทุ่งนาครั้งแรก เอ๊ะ ก็ไม่ครั้งแรกเนาะ หลายครั้งแล้วเนาะ เก็บเยอะๆเลยพ่อ เดี๋ยวเราจะได้กินเห็ดฟางกัน นุนนุนนุน อาปู อาปู สตรองมากค่ะ ไหนหันมายิ้มหวานหน่อยที เอ้ย ยิ้มหวาน หวาน สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ที่บ้านสวนค่ะ ใครไม่แคร์แต่เราแคร์นะคะ แกงแคค่ะ แคในภาษาเหนือแปลว่ารวมๆกันนะคะ ก็คือแกงผักรวมนั่นแหละค่ะ ผักอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ มีไก่ มีดอกงิ้วด้วยนะคะ แซ่บมาก พริกแกงโขลกกันเอง แกงแคค่ะ ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย ผู้ชายจะรื้อของอีกเยอะไหมคะผู้ชาย ให้อีแม่ได้เหลืออะไรให้แม่บ้างสิลูก รื้ออะไรนักหนาลูกเอ๋ย แกงกะทิหน่อไม้ดองค่ะ ใส่ไก่นะคะ หอมโหระพามากเลยอะ หน่อไม้ในสวนนี่แหละค่ะ แกงหน่อไม้สดๆค่ะ จากในสวนค่ะ